กราบสวัสดีครับคุณผู้ชม วันนี้ผมเอาของเล่นโมเดลฟิกเกอร์มารีวิวให้คุณผู้ชมดูนะ อ่า ไปโดนมาสี่ตัว เดินเล่นๆนะ จะไปหาชิน Godzilla แต่ว่าไม่มีก็เลยได้เจ้า Godzilla Minus One มานะครับ มีมด X นะ แล้วก็ Shin Ultraman นะที่ผมชอบ สองในสี่ตัวนะ ของ Universe จักรวาล Shin Japan Heroes Universe แต่อีกสองตัวผมหาไม่ได้ เดี๋ยวค่อยหาวันหลังละกัน ก็วันนี้ก็จะมีนะ เจ้าตัวมด X Godzilla Minus One แล้วก็ Shin Ultraman อีกตัวหนึ่งมันจะเป็น Red Eye Black Dragon นะ เจ้ามังกรตาสีแดงนะ ตัวสีดำอ่ะผมชอบตัวนี้นะ อีกตัวหนึ่งคู่ของมันก็จะเป็นเป็น Blue Eye White Dragon หรอ เป็นมังกรสีขาวนะ โอเค เดี๋ยวเรามาเริ่มกล่องแรกกันเลยดีกว่า อ่า เดี๋ยวเอาลงก่อน กล่องแรกเดี๋ยวเรามารีวิวตัวมดเอ็กกัน นี่ แกะแกะแกะ
อ่าโอเคแกะครับแกะ ติดอะไรเนี่ย อ๋อ สกอตเทป เขาติดสกอตเทปมาสามด้าน อืม
เปิดมากล่องก็เบาๆนะ มันเป็นราคาลดราคาอยู่อ่ะ ขายอยู่ที่ห้างห้างหนึ่งนะครับ ราคาตัวนี้ไอ้มด X ชินมด X ตัวเนี้ยสามร้อยเก้าสิบเก้าบาทนะ ลงท้ายด้วยเลขเก้า ในกล่องก็จะมี อืม เนี่ยมันมาอย่างนี้เลย เป็นกล่องลังกระดาษนะ กันกระแทกนะครับ แล้วก็ตัวโหตัวไม่ใหญ่ครับผม เดี๋ยวจะวัดให้ดูด้วยนะว่ามันสูงเท่าไหร่ เดี๋ยวเราแกะ แกะกันก่อน ข้างในก็จะมีไอ้เจ้าซอฟพลาสติกกันกระแทกมาให้ชิ้นหนึ่งนะ ตรงขาไม่มี อ่า แล้วก็มีฐานรอง อ่า เป็นฐานน่ารักนะ ไอ้ชุดชินยูนิเวิร์สเนี่ยมันจะมีสี่ตัวไง แต่อันนี้มันก็นะ ผมอ่ะอย่างนี้ดีกว่า แงะแกะออกมา นี่เขาติดสกอตเทปมาเหมือนกัน โอเค น่ารัก น่ารักเชียวดูดิ นี่มันก็จะเป็นท่าของมันเลยนะครับ อุ้ยแต่แต่ตรงหนวด ตรงนี้รู้สึกจะเป็น น่าจะเป็นพลาสติกนะ ข้างในเหมือนจะมีน้ำน้ำอยู่ แบบว่าอาจจะเป็นด้วยความร้อนอะไรอย่างนี้นะ เนี่ยตัวไม่ใหญ่เลยนะ ดูกับมือผมดิเนี่ย เท่านี้เอง ตรงหนวดเนี่ยน่าจะเป็นอ่าเป็นยางนะครับ อาจจะต้อง อาจจะต้องจัดนิดนึง เห็นไหม ตรงหนวดเนี่ย เป็นหนวดตั๊กแตนเชียวหนวดมด <laughs> มันเป็นยางนะ ดัดได้เนี่ยครับ ก็นิดหน่อย ตรงนี้ก็เป็นยางนะ ไอ้ตรงผ้าพันคอมันเป็นยาง นอกนั้นก็เป็นพลาสติกแบบเนื้อแข็งๆหน่อยครับ กล่องเริ่มเลยเห็นปะ ออกมาตัวเล็กนิดเดียว <laughs> อ่ะใส่ฐานหน่อย ฐานน่าจะไอ้ตรงตรงข้างหลังนั่นเป็นส่วนประกอบของอีกตัวหนึ่ง น่าใส่ตรงนี้
ใช่ไหม เดี๋ยวดูอีกฝั่งนึงว่าใช่ป่ะ กล่องเขาว่ายังไง ใช่ไหม มุม มุมหยักๆมันต้องอยู่ข้างนอกอ่ะ อย่างเงี้ย อืม ต้องบีบขามานิดนึง อ่ะ เข้าไปแล้ว บีบขานิดนึง อ่ะ สำหรับใครที่ชอบมด X เวอร์ชันชินนะครับ ชอบก็จัดเลย ไม่ต้องคิดมาก
อืม ยืนเท่ๆ ดัดนิดนึง มันใส่ถุงมากอะ เขาพันพันมา หนวดมันก็เลย ก็แล้วแต่นะ บางคนก็อาจจะไปไปต้มก็แต่ผมก็ช่างมันเออ งอคอยคอยดัดมันเดี๋ยวมันก็ ตรงเอง นี่มดเอ็กซ์ เดินเอากล่องบังหน่อยเห็นไหม อ่า ตัวนี้ตัวแรก ก็สวยนะเท่ดีผมชอบเข็มขัดมัน นะงานเข็มขัดเขา ก็สเกลประมาณนี้รายละเอียดก็ อาจจะได้ได้เท่านี้แหละครับ แต่ก็สวยละ อืม ด้านหลังเขาก็จะเป็น ลวดลายนะ ไม่ทราบว่าในกล้องเห็นไหม เนี่ยมันจะมีลวดลาย รองเท้าก็ออกสีไปทางเขียวๆนะครับ สีดำเขียวๆให้เข้ากับตัวตรงหน้าอกแผงหน้าอกเขา อืม นี่ก็ด้านหน้านะหล่อเชียวพี่มด นะ ตัวแรก ดื้อๆ อ่ะเราตั้งรอเพื่อนๆไว้ตรงนี้ก่อน อ่ะเอากล่องเก็บ ตัวที่สอง เดี๋ยวมาที่ นี่เจ้านี่ก่อนเลย นี่ Shin Ultraman นะ แกะเลย
ไปอย่างรวดเร็ว อาจจะมีตัดบ้างเพื่อความรวดเร็ว เปิดกล่อง
กลิ่นแรกคือกลิ่นกล่องกระดาษไม่มีอะไร อ่า มาแบบนี้ นะ มีกล่องสองชิ้น ข้างในก็จะเป็น ถุง ไม่มีอะไร เซฟ เป็นสองชิ้น มีฐานนะครับ มีฐานแล้วก็ตัวล็อกขากันล้ม แล้วก็ตัว Shin Ultraman อ่ะ แกะแกะแกะ เราฐานออกมาก่อน อ่า ฐาน มุมฐานน่าจะประมาณนี้ นะ แล้วก็ตัวพลาสติก ติกล็อกขา เหมือนโมเดลฟิกเกอร์ตัวอื่น เพื่อความ เขาเรียกว่าอะไรไม่ให้การล้มอ่ะ อ่า ตัวนี้สวยนะ เนื้อเงาเลย ไอ้มด X มันจะด้านๆใช่ไหม ตัวนี้เขาจะเนื้อเงาเงาหน่อย นี่ เดี๋ยวชัดไหม พี่ชิน สูงพอๆกันนะครับ ชุดนี้เขาทำออกมา เดี๋ยวผมจะวัดให้ดู อ่า อ่า แสงเงาต้องประมาณนี้ นี่ด้านข้าง นะครับ ด้านหลัง อ่า อืม ประมาณนี้กำลังเตรียมต่อสู้แล้ว อ่า โอเค ขาล็อกนี่รู้สึกว่าจะเป็น ล็อกไว้ด้าน ล็อกขาข้าง เดี๋ยวนะ ไม่ใช่ดิ ล็อกข้างซ้ายเหรอ ฝั่งไหนเนี่ย ล็อกทำไมเนี่ยครับ ล็อกเหมือนไม่ล็อกนะ มันน่าจะขาฝั่งนี้นะ อ่า ใช่ด้วย แต่ว่ามุม มุมมันอาจจะแปลกๆหน่อย มันจะล็อกแบบ ผมก็งงกันมันล็อกอะไรของมันนะ อ่ะ เดี๋ยวใส่ ฐานก่อน นี่ ฐานนี้อยู่ด้านหลัง ต้องใช้ความพยายามในการใส่เหมือนกันนะ ขานี้ก็ง้างขานิดนึง เนี่ยต้องง้างมานิดนึงเพื่อความแน่นไง อ่ะต้องง้างขานิดนึงนะ เพื่อความแน่น โอเค อ่า ประมาณนี้ ซึ่งผมว่าไม่ต้องล็อกขาเนี่ยอะไรไม่รู้ ไม่ต้อง <laughs> ไม่ต้องใส่หรอกเถอะทะด้วย นะ ไม่ต้องใส่ มา มาแล้วชิน เขาอยู่ตำแหน่งไหนเนี่ย ชินเขาอยู่ อ๋อ อยู่ซ้ายมือของพี่มดเอ็กซ์นะครับ มดเอ็กซ์กับอุลตร้าแมนเนี่ยอะไรเกิดก่อนกัน เนี่ยตำแหน่งเขาจะอยู่อย่างนี้ อ่า อยู่อย่างนี้ นี่ประมาณนี้ อ่า อยู่อย่างนี้ประมาณนี้ อืม นะ แหม อีกสองตัวนี้ต้องงอกแล้วครับ พี่น้อง อีกสองตัวนี้ต้องมาแล้ว <laughs> เดี๋ยวถ่ายช็อตใกล้ๆอีกทีนะ เดี๋ยวผมอินเสิร์ตอีกที อันนี้รอเอาไว้ตรงนี้ก่อน ปึ๊บ อันนี้ไม่ต้องใส่เกะกะ ตัวต่อไป จะเป็นพี่ Godzilla แน่ เหยียบรอตรงนี้หน่อยใช่ไหม Godzilla ที่ซื้อตัวนี้เพราะว่าอะไรรู้ป่ะ มันอ้วนอ่ะ อ้วนน่ารัก แล้วราคาผมว่ามันก็คุ้มกับรายละเอียดนะ อ่ะเดี๋ยวผมแกะให้ดูเลยแล้วกัน ถ้าเป็นงานของไคจูของยี่ห้ออื่นนะ ที่มันจะมีรายละเอียดอย่างสวยนะ มันก็ราคา สามพัน บวกเนอะ แต่นี้มันก็โอเคอยู่กับราคาของ Banpresto กับบันไดฮะ
อืม เปิดแล้วพี่ก๊อต
ตัวนี้จะอยู่ที่ ห้าสามห้า นะครับ ห้าสามห้า ในกล่องก็จะเป็น ในกล่องเป็นอย่างนี้เลย นี่ เปิดมา กล่องใหญ่ไหม เห็นไหม <laughs> แต่มันมาแค่นี้ มันมาแบบหนึ่งส่วนสามของกล่อง อ่ะ ดึงออกมา โอเคครับ ในกล่องไม่มีอะไรนะ พี่ก๊อต มันจะมีตัวนี้มันจะมีสองแบบนะครับ จะเป็นลายที่เขาทำออกมา คือเขาจะ เขาเรียกว่าอะไรอ่ะ สีไฟไฟอ่ะ สีไฟประกายไฟน้ำออกเหลืองๆทองๆใช่ป่ะ ไอตัวนี้จะเป็นสีเงินเงินหน่อย จะเป็นตัวธรรมดา ผมเอาตัวธรรมดามานะ ไม่ได้เอาตัวเหลืองๆมา เนี่ยเอาตัวนี้มา อ่า มาแล้วอยู่ในถุง ถุงแห่งความหอมนะครับ กลิ่นความใหม่ โอเคเราแกะเลย อ่า ออกมาแล้วออกจากไข่มาแล้ว นี่เป็นไง ก็ น้ำหนักก็นิดนึงอ่ะไม่เยอะเท่าไหร่นะครับ ไม่ไม่ไม่หนักไม่ใช่ยางตันนะเนี่ยขยับได้ ก็เป็นยางไวนิลแหละนะ แต่ขยับได้นิดนึง คีบหลังก็ขยับได้มันเป็นยาง ผมว่าสวยดีนะเนี่ย น่ารักออก เนี่ยตาเขาเขาเพ้นมาสีขาว ตายมาตาไม่เห็นเบลอเออ เห็นไหมเห็นไหม อ่าเห็นเห็นดวงตาน้องไหม อ่า น่ารักคนละแบบกับลาบูบูนะ <laughs> เนี่ยดูหน้าอกดูหน้าอกหมูล่ำใช่ไหม นี่รอบๆ อืม ก็วัสดุเนี่ยขยับได้นิดนึงผมจับนะไม่ไม่ใช่เคลื่อนนะ ก็เป็นวัสดุยางแหละอืม ยางทั้งตัวใช่วัสดุเนื้อเดียวกันนะ ขานี่เท้าเท้าน้องเริ่มเลยนะ เท้าน้อง ด้านหลังนี่อาจจะเป็น serial code number นะ เห็นหรือเปล่าไม่รู้ขนาดเนี้ย โอเค ตัวอ้วนน่ารักดีอ่า อืม อ่า มุมไหนสวยมุมไหนสวยมุมไหนถ่ายรูปสวย มุมไหนถ่ายรูปสวย อันนี้ด้านหลังแล้วไม่ใช่นะ นี่ก็ประมาณนี้แหละ อืม นะอ่ะรอ ยืนรอไปก่อน รอใคร คนต่อไป อ่ะเจ้ามังกรมังกรดำเท่ดีเดี๋ยวผมแกะละ จากเรื่องอะไรใครทราบบอกมาหน่อยเถอะครับ Yu-Gi-Oh! Duel Monster นะ Yu-Gi-Oh! Duel Monsters สีดำนะเราชอบสีดำไง
แต่สีขาวก็สวยนะ อืม สวยคนละแบบ อ่ะ ตัวนี้เหมือนจะมีอุปกรณ์จุกจิกจุกจิกมาให้นะ มีขาดามขาเสริม
โอเคในกล่องก็ประมาณนี้เปิดออกมา อืม เอาออกมาเลยนี่น่าจะเป็นหางนะ ต้องไอตัวเนี้ยต้องเบาๆกับเขาหน่อยนะ เพราะว่าบางส่วนมันก็หักได้ ติดอะไรหรือเปล่า ค่อนข้างแน่นกล่องนี้แน่นเลยไม่หลวมนะครับ ตรงนี้ รู้สึก มันจะติดติดหน่อย
เดี๋ยวผม เดี๋ยวผมคัดดีกว่า มันแกะยากอันนี้ ยังไงเนี่ย ต้องแงะตรงนี้ก่อน จะโดนน้องไหมเนี่ย อืม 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 โอเคอันนี้น่าจะเป็นหาง
อ่าเราเปิดอย่างนี้ก่อน ก็ดึงออกไป ปึ๊บอ๋อมี มีฐานด้วย อืม โอเค อ๋อไอ้ตรง ชิ้นนี้จะเป็นขาตั้งนะขาตั้งเสริมเป็นพลาสติกใส
อืมใครมาเจียอะไรแถวข้างบ้านเนี่ย อืม เดี๋ยวแกะแงะ แกะแกะเก่า โอเค
ได้หางมาแล้ว อ๋อมันเป็นยางนะ ตอนแรกก็มองที่เขาโชว์ ตอนแรกมองที่เขาโชว์ก็นึกว่าเป็นพลาสติกแข็งนะจริงๆมันเป็นยางครับผม ไม่เป็นไร ไม่หัก แต่อย่ามันไปอย่าไปดัดมันเยอะ นี่น่าจะเป็นขาตั้งอืม ขาล็อกอะไรสักอย่าง อ่า เอาไม้จิ้มฟันออกมากัน มีอยู่ สี่ก้านนะให้ไม้จิ้มฟันมาสี่ก้าน
สองอันนั้นความยาวไม่เท่ากันนะอีกสองอันก็ยาวหน่อยน่าจะเป็นตัวค้ำ อืม ปึ๊บ อ่าเราฐานออกมาก่อนแล้วกัน ฐานฐานฐาน
อืม ฐานก็จะเป็นสีดำใสๆนะครับเนื้อขุ่นใสๆหน่อย ด้านหลังก็จะมี เห็นไหม เป็นอ่า เรียวโค้ด เราได้สอง หกแปดห้าหกสี่หกนะครับ อ่าหกสี่หกข้างหลังสวยดีเอาไปซื้อได้ ฮะ <laughs> โอเคตั้งรอไว้ก่อน อันนี้น้อง ก็จะมี ปีกสองปีกนะครับแล้วก็ตัวน้องอยู่
อืม ปีก โอเค
อ่าตัวปีก นี่เท่เลยพลาสติก ปึ๊บ อ่า นี่ปีก วันนี้ขอมาแกะของเล่นหน่อยนะ เดี๋ยวตอนกลางคืนค่อยสวดมนต์นะ <laughs> พักผ่อนบ้าง พักผ่อน เราก็ต้องมีมุมใช่ป่ะ มุมน่ารักน่ารักของเรา อืม นะ นี่ตัวน้อง โอ้แต่ background ดำเนาะ นี่ตัวน้อง ว้าว เดี๋ยวผมไปปรับไฟข้างหลังดีกว่า ให้ฉายลงข้างหลังนิดนึงมันจะได้เห็น เดี๋ยวอาจจะคัดนะครับ โอเค อ่ะ ใส่ปีก นี่มันจะเป็นคล้ายๆเป็นช่องซ็อกเก็ตนะ คล้ายๆ โหแต่ปีกนี่แอบคมนะบอกเลย ตรงนี้แอบคมนะ ใส่ระวังนะครับเด็กๆ แน่นอยู่ แน่นอยู่
อืม อ่าอีกปีกนึง ผมใส่ถูกปะเนี่ย ถูกแหละ อืม ชึบชึบชึบเดี๋ยวตรงนี้อาจจะทำภาพเร็วๆ
เฮ้ใส่เข้าไปนะ
อ่า มาแล้ว
ใส่หาง ใส่หาง อืม นี่ก็หางน่าจะมุมนี้ อ่าฮะ หางไปทางนี้นะ
เข้าล็อก เขี้ยวมัน ใส่ยากอยู่แน่น แน่น อืม มันเป็นแบบ พลาสติกแข็งกึ่งกึ่งยางอะ
ไม่ค่อยเข้าเท่าไหร่นะ ต้องใช้ความร้อนหรือเปล่า อ๋อ เออ ไม่ได้ คมนะครับเนี่ย ชิ้นส่วนตรงเนี้ยคือคมนะ มันคมมากเลยอะ ต้องใส่ระวังนะ ไม่งั้นมันจิ้ม นิ้วเราได้เลยอะ ชิ้นส่วนมันเหมือนคล้ายๆกระดูกอะครับ โอ้ย เนี่ย โอ้โห โดนตรงแง่งตรงขาไปแล้ว นี่เงี้ยงปลาป่ะเนี่ย เงี้ยงปลา เงี้ยงปลาหมอ ระวังนะ เวลาใส่อ่ะ ก็แน่นอยู่ อืม แต่ต้องแบบ อ่ะ โอเค ประมาณนี้ นี้เรามาตั้งที่ฐานกัน เขาเสริมตรงไหนบ้างเนี่ย เดี๋ยวนะ คู่มืออยู่ไหนครับเนี่ย คู่มืออยู่ไหนครับเนี่ย อ๋อ ตรงฐานมันใส่อย่างนี้ เดี๋ยวหันให้ถูกด้านก่อน เอ่อ เวลาตั้งเนี่ยเขาก็จะมี number บอก เดี๋ยว เดี๋ยวบอก เดี๋ยว insert ให้อีกทีนะ สาม วางอย่างนี้นะครับ ตัดยับเลยบอก บอกเลย A ชิ้นที่ A วางอย่างนี้นะ หนึ่ง สอง สาม และรูที่อยู่ข้างหน้าคืออยู่ข้างหน้า ชิ้น A คือชิ้นที่สูงที่สุด ให้ใส่ตรงนี้ อ่า ชิ้น B ให้ใส่เอ่อ ตรงนี้นะ ขวาสุด รู้สึกว่าอันนี้มันจะมีเขี้ยวของมันนะ ต้องใส่ให้ลงเขี้ยวมันด้วย ส่วนชิ้นนี้มันหมุนได้นะ อ่ะ อีกสองชิ้น ชิ้น C จะสูงหน่อย ชิ้น C นะครับ ชิ้น C ให้ใส่ด้านหน้า นี่ชิ้น C ที่มีเขี้ยวเนี่ย ตัวขาสั้นที่มีเขี้ยวเนี่ยให้ใส่ด้านหน้า อ้าว ทำไมไม่ลงล่ะ ชิ้น ชิ้น C ที่ยาวเนี่ยให้ใส่ด้านหน้า ก็นี่ไงด้านหน้า อ๋อ มุมนี้ โอเค มุมนี้ อ่า ดูเขี้ยวดีๆนะ ด้านนี้มันไม่มีเขี้ยวนะ อันนี้ดีให้ใส่ข้างหลัง นี่ประมาณนี้ โอเค ส่วนตัวนี้ชิ้น E ชิ้น E เวลาใส่นี่ curve ให้หันอย่างนี้ curve หันอย่างนี้ นะ แล้วก็ อ๋อ มันต้องประมาณอย่างนี้ เนี่ย อืม ดังกึก นะ พอใส่ไปแล้วมันก็จะหันอย่างนี้เนี่ย
ครับ อืม ว้าว เดี๋ยว น้องหลบหน่อย เห็นไหมเริ่มสูงขึ้น
แน่นยังขี้เกียจรื้อ อ่า นี่มังกร Red Eye นะ Black Dragon อืม สวยดี มันต้องอยู่ในฉากสีขาวนะ อ่า เป็นไง เห็นไฮไลท์ของเขาไหมครับ อ่า หางก็ไม่แตะนะครับ ไม่แตะฐาน นิดเดียว อีกนิดเดียวแตะฐาน อืม อ่า ประมาณนี้ ดำ ดำไปหมดเลย จากก็ดำ <laughs> อ่า โอเค สี่ตัว เดี๋ยวเรามาวัดความสูงกันดีกว่า เริ่มจาก อ่ะ พี่มด X ประมาณ สิบเอ็ด เซนนะครับ ส่วนชินอุลตร้าแมนก็ประมาณ สิบสาม เซนครึ่ง พี่ก๊อต พี่ก๊อตอยู่ที่ประมาณ เอ่อ สิบสอง เซนนะ อืม สิบสอง เซน อ่า พี่มังกรส่วนหัวจะอยู่ที่ประมาณ สิบแปด เซน สิบแปด เซน สิบเก้า เซนนะครับ ถ้ารวมปีกด้วย รวมปีกนี่ อ่า ประมาณ ยี่สิบเอ็ด เซนกว่าๆครับผม ก็ประมาณนี้นะ อ่ะ สี่ตัว อภินิหารจักรวาลชิน อ่า ขาดสองตัวนะ <laughs> โอเค สำหรับคลิปนี้ก็สนุกสนานขำๆกันนะครับ ยังไงถ้าใครชอบก็ช่วยกดไลค์ให้ด้วยนะครับ ขอลาไปก่อนนะครับกับเล่นๆ